สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้กะมาพบมาพอกับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้บอกได้เลยว่าเซียนซองมีที่เด็ดมาฝาก ก่อนอื่นนะคะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ คลิปนี้นะคะ ที่เด็ดค่ะคุณพ่อคุณแม่ บอกได้เลยว่าถืกใจ เอฟ ซี แน่นอนนะคะ ล่างตรงๆไม่ต้องกลับค่ะป๊าดไปอย่างเดียวไม่ต้องกลับเฮ้านะคะ ก่อนอื่นคือจังที่บอกนะคะ กดไลค์กดแชร์รอนะคะเซียนสองมีทีเด็ดดีๆเด็ดๆมาฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วที่สำคัญนะคะ เห็นโฆษณา เบิ้งให้กันก่อนนะคะ เบิ้งโฆษณาจนมันจบไปเองผุนคุณพ่อคุณแม่เออขนาดเซียนซองสิได้ค่าน้ำมันหลายเลยนะคะพอได้มีค่าน้ำมันนะคะ มี ทุนทรัพย์นะคะไว้ได้ซื้อเขากินกลางทางอะนะ <laughs> บอกแล้วก็เป็นตะเลียโตนนะคะ ช่วงนี้ตะเลียโตนเจ้าของอิหลีคุณบอกคุณแม่ โอ้ยลงคลิปยังไปนะคะก็บ่มีไผเห็นเออวิวก็ลอยล้อนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ มี เอฟ ซี นะคะที่คอยอ่าเบิ่งคลิปให้นะคะ บางท่านบางคนกะ โอ้คลิปนี้ของเซียนซองนะคะ คนเบิ่งหน่อย แม่เบิ่งให้ก็น่ะจักหารอบประสั่นป๊าดคือใจดีแท้สันดีแฮงคุณพ่อคุณแม่เบิ่งดูดูเบิ่งหลายๆแฮงดีนะคะเออฮันละเป็นการเปิดการมองเห็นให้เซียนซองได้หลายเลยนะคะอ่ะเว้ามาหลายกับยายห่างนะคะ เอฟ ซี ก็เลยสิให้นะคะเว้ากันก่อนเนาะนัวหัวมวนกันก่อนคุณพ่อคุณแม่นะคะ พูดคุยกันก่อนนะคะเซียนซองบ่อยากเปิดคลิปมาแล้ว สู้ตัวเลขเหล่านี้โลดนะคะกับโบแมนเนาะเว้ากันก่อนนะคะ แล้วก็เฮ็ดบ่ได้พร้อมเป็นยังติบอก <laughs> คลิปมันต้องหอดสิบนาทีนะคะสิมาจวดจัดยกปึ๊บปั๊บนี้ไปโหลดบ่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ ลงคลิปไม่ได้เลยนะคะ คลิปเขาให้ทำสิบนาทีเนาะก็เลยต้องหาแนวนั้นแนวนี้นะคะมาเว้ามาจ่ากับคุณพ่อคุณแม่น้ำแน่นะคะ เว้าถึงมือนี้นะคะเส้นซองกะได้ลงแนวทางไปสองแนวทางเนาะมือนี้เป็นวันพุธนะคะก็ได้ลงแนวทางของเอ่อเซียนเล็กเล่าต่างๆนะคะ วันนี้ก็รวมมีสี่สำนักนะคะ ที่เด็ดกับผู้เฒ่าน้ำโชคกับมี่คือเก่าแยกเป็นบทสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ มีของน้องโอเล่นะคะเซียนสองห้องนะคะ แล้วก็เซียนแง่รวมอยู่ในคลิปเดียวนะคะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขเล่ากะฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแน่นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะเป็นทีเด็ดค่ะ ทีเด็ดเลขรัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บอกได้เลยว่าเอาใจคุณพ่อคุณแม่คักเติบนะคะเซียนซองไปได้เลขจับคู่มา เพิ่นบอกว่า เน้นล่างอย่างเดียว แถมที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ ว่าต้องกลับว่าสั่นบุ้ย เจ็ดหางแค้นๆเท่านั้นเออให้มาเจ็ดหางยังบ่พอ แถมยังบ่ต้องกลับอีกป๊าดเอาบานนี้เฮามายาวกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวเซียนซองขอเขียนก่อนเนาะว่ามีอหย่างแน่นะคะ เลขมีที่มาเจ็ดหางแตก ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ อ่าเดี๋ยวเขียนวางได้ล่ะเปิดตัวงวดแรกคุณพ่อคุณแม่คือเก่านะคะก่อนหน้านี้นะคะเซียนซองได้อ่าลงแนวทางสามตัวตรงๆนะคะไปเนาะกะมี เอฟ ซี นะคะเพิ่นเห็นนะคะแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยอ้าวที่เด็ดสามตัวตรงๆก็มีแม่ก็มีที่เด็ดคือกันนี่นะคะที่เด็ดของแม่สองตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะเซียนซองมาสั่นเพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเนาะเซียนซองได้ยินจังสันแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี นะคะเซียนซองก็เลยเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พิจารณากันในมื้อนี้นะคะ เจ็ดหางแตกนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะขอเขียนก่อน เจ็ดหางแตก ล่างตรงตรง ไม่ต้องกลับ โอ้เขียนเกียบบ่พ่อป่ะนี้ งวด สิบเจ็ดมค หกเจ็ดโอ้ยตื่นเต้นคักบ่ตื่นเต้นจังไหนเนาะ ตรงๆบ่ต้องกลับพะนะแถมยังหน่อยห่างอีกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะถือใจเซียนซองอยู่ที่แบบนี้ชอบเลยนะคะมาเบิ่งบัดนี้ว่าซิมี่ อ่าโตได้แน่นะคะซิมี่โตที่คุณพ่อคุณแม่เลือกไว้ไปนะคะ ตัวแรกนะคะที่ได้มาเนาะ มีสองศูนย์ค่ะ ตัวแรกก็งามแล้วบัดนี้ ตัวที่สอง สามศูนย์ค่ะ อ่า ตัวที่สามนะคะ สามสี่ค่ะ ตัวที่สี่นะคะ สามเจ็ด ปาด จักแม่นสิปาดยังดอกประสัน เอฟ ซี ว่ะ <laughs> ตัวที่ห้านะคะ สามเก้า ตัวที่หก สองเก้า ตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ดนะคะ สองห้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ อ่ามีแต่ตัวงามๆบานนี้อ้าว ย้ำเลยนะคะว่า เจ็ดหางนี้ ล่างอย่างเดียว ตัวตรงไม่ต้องกลับนะคะอันนี้คือตามสูตรเพิ่นนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดมากนะคะก็ติดบนไว้นำก็ได้คือกันนะคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะอันนี้เส้นซองเว้าจาก แนะนำคุณพ่อคุณแม่เองนะคะจากประสบการณ์เป็น เป็นนักลงทุนเหมือนกันนะคะเรื่องลงทุนมาสั่นโอ้ลิ้นพันกันนะคะมือนี้ฝ้าวว่าโพดเฮาเป็นนักลงทุนเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็มีกันไว้แน่นะคะกันพลาดบ้างนะคะเพิ่นมั่นใจล่างก็จริงนะคะแต่บางเทื่อมันอาจจะโดดไปบนจังซี่นะเนาะกันไว้แน่นะคะอาจจะติดล่างไว้หลายก็บนนะคะประมาณนี้เนาะเอานี่ แคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่ นี่เอาอ่านก่อนจะความเขียนว่างใดนี่เจ็ดหางแตกล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ นี่เนาะงวดสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มีสองศูนย์เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะไผตาบดีเนาะฟังเช่นซองอ่านก็ได้นะคะสองศูนย์ สามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า สองเก้าแล้วก็สองห้าค่ะ ตามสูตรของเพิ่นนะคะตัวตรงล่างไม่ต้องกลับนะคะแต่คือจังที่เส้นซองวาหันละคุณพ่อคุณแม่กันน้ำแน่เนาะ เอา คือเก่าเหมือนเดิมนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะเส้นซองใดแนวทางดีๆเด็ดๆมากนะคะก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พิจารณากันนะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์หลายเติบอยู่นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะ แต่มีแต่อีกก่อนนะคะอันนี้แนะนำกันนะคะเส้นซองแนะนำเองเนาะว่าเพิ่งมาเปิดตัวงวดแรกนะคะทางช่องนะคะคุณพ่อคุณแม่จังใดกะอยากให้ เอฟ ซี นะคะจอบจอบเบิ่งก่อนเนาะเส้นซองกะจอบเบิ่งก่อนคือกันนะคะงวดนี้เนาะเฮาต้องมีการเก็บสถิติก่อนนะคะถึงแม้ว่าเพิ่นสิมั่นใจแห้งนะคะแนวทางของเพิ่นที่ปล่อยมานี่เพิ่นจะบอกว่าเขามาแล้วหลายงวดแล้วเขาคักเขาแน่เขาตลอดนะคะแต่ว่าเฮาก็อย่าฝ่าวเสื้อหลายเนาะคุณพ่อคุณแม่ หงแต่ไม่เห็นงวดแรกก็สิไปเสื้อเพนโหลดมันก็บ่แม่นนะคะเฮาก็ต้องมีการเก็บสถิติของเฮาไว้นำนะคะเก็บไว้ก่อนนะคะดูก่อนจอบดูก่อนจอบแนมก่อนนะคะทางงวดนี้ เขาของเพิ่นนะงวดหน้าเฮาก็จังว่ากันใหม่นะคะเพิ่นก็ปล่อยมาอีกคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่เทิงผุ่นกองสลากเพิ่นยังบ่เซาหมุนดอกหมุนตลอดหมุนแล้วหมุนอีกถึงสิหมุนบ่ถึกตัวที่เฮาซื้อก็สร้างเถาะเออ <laughs> เดี๋ยวค่อยลงทุนงวดหน้าก็ได้คุณพ่อคุณแม่จอบเบิ่งก่อนนะคะแต่ว่า ถ้าเลขชุดนี้เนาะที่เซียนซองมานำเสนอเจ็ดหางในมือนี้นี่ ไปตรงใจคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะหรือว่า เอฟ ซี หยิบจับไว้แล้วนะคะก็ได้คือกันนะคะถ้ารู้สึกว่าอู้ เลขนี่ถึกใจแม่เลยแม่ก็คิดอยู่แล้วว่าสิลงทุนเลขนี่ก็หยิบกระจับได้คือกันคุณพ่อคุณแม่นะคะก็อันนี้ก็เป็นเพียงการแนะนำกันเฉยๆนะคะทั้งหมดทั้งมวลกะขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะคะขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คือเก่านะคะตังอยู่ในกระเป๋าเรานะคะไม่มีใครมาเอาออกไปได้ยกเว้นเราเองนะคะเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะไต่ตองเมืองดีๆเนาะเป็นตะคือคอยยิบคอยจับนะคะถ้าบ่คือกะผ่านไปก่อนนะคะอ่ะสำหรับทีเด็ดคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนซองมีแนวทางดีๆเด็ดๆก็เลยฝ่าวมานำเสนอให้ได้เบิ่งกันเนาะแนวทางหน้านะคะจะเป็นแนวทางดีๆเด็ดๆของไผกะฝากคุณพ่อคุณแม่ คอยเขามาเบิ่งเขามาติดตามเนาะ กระดิ่งแจ้งเตือนปั๊บนะคะว่าช่องบุญนำโชคลงคลิปใหม่แล้วนะคะก็อย่าลืมกดเขามาเบิ่งน้ำแน่นะคะจะได้บ่พลาดแนวทางดีๆในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะคอยกดไลค์คอยกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปนี้เซนสองขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ